งานดีมากเลยนะ พลังงานดีเต็มเปี่ยม พลังงานดีเต็มเปี่ยมนะคะ วันนี้ก็เลยมา ไลฟ์นะคะ เพื่อที่จะ ทำนายดวงของชาวราศีมังกรแบบ อ่าไม่ใช่ราศีมังกรสิ ทำนายดวงของชาวราศีมีนแบบแรนดอมนะคะ ก็วันนี้คุณพลอยนะคะ ก็จะมาทำนายดวง ราศีมีนแบบแรนดอมนะคะ ดวงแรนดอมนี้จะเป็นการดูดวง ของชาวราศี มีนในเดือน มิถุนายนแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็ถ้า รู้สึกว่าการทำนายดวงครั้งนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าการวางแผนล่วงหน้า จะช่วยในเรื่องของการอ่าเตือนเตือนในล่วงหน้าเนาะ หรือว่า อ่าหรือมีสิ่งไหนที่มันดีๆที่มันตรงก็รับไว้นะคะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดี หรือว่ารู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับไปนะคะ โอเคค่ะ อ๋อ อีกอันหนึ่งก็คือคุณพลอยรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวในช่องแชท Facebook พลอยปภัสร์ มณีเกล็ดแก้วนะคะ ก็จะมีค่าครูด้วย นะคะ ดูดวงแบบมีค่าครู ห้า คำถามกับ สิบ คำถามนะคะ ราคาก็จะ ราคาค่าครูก็จะต่างกันไปเนาะนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ พลอยก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนประจำเดือน มิถุนายนนี้นะคะ ใครที่เกิดราศีมีนนะคะ ก็น้อมรับฟังนะ ถ้าอันไหนดีๆก็น้อมรับคำทำนายนะคะ แต่ถ้าอันไหนฟังฟังแล้วเปิดออกมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับไว้ แต่ถ้าจะรับไว้เป็นการเตือน เป็นการ เป็นการเตือน เป็นการวางแผนชีวิตก็สามารถรับไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ไหว้ครูกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาไหว้ครูกันก่อนนะคะ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานตาม ตามแม่พลอยนะคะ สำหรับคนที่เกิดชาวราศีมีนนะคะ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระรัตนตรัย คุณอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ พระอิศวร พระพรหมเมธทุกชั้นฟ้า พระนาถมุนี พระฤาษีผู้ทรงญาณแปดองค์ พระฤาษีทั้งร้อยแปดตน ครูผู้ดลบันดาลสรรพพิษผู้ประสิทธิ์ศาสตร์วิชา และครูเรียนอักษร ขออัญเชิญบารมีครู เป็นกำลังสถิตสถาพรให้กับข้าพเจ้า กระทำการใด เมื่อใด ขอให้สิ่งชั่วร้ายอย่าได้มาบีฑา อย่าให้ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ข้าพเจ้าขอเคารพประนมไหว้ครูบาอาจารย์ ศิลปิน จิตรกรผู้สร้าง จิตรกรผู้สร้างงานจิตรกรรมทั้งปวง อันเป็นต้นน้ำแห่งสายธาร การสร้างไพ่พยากรณ์ชุดนี้ กราบเคารพบรรพชน ครูผู้มีคุณูปการ ในการก่อเกิด และพัฒนาศาสตร์และปัญญาประดิษฐ์ สรรพศาสตร์สรรพสิ่ง ข้าพเจ้าจะดำรงไว้ซึ่งความดีละเว้นความชั่ว ประกอบสัมมาชีพชอบ ใช้วิชาเป็นทานธารณะ ด้วยจิตบริสุทธิ์อันก่อให้เกิดบุญกุศลแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ครูผู้สร้างไพ่สอนไพ่ ให้ข้าพเจ้าได้ใช้ไพ่นี้กระทำกิจการใดๆให้สำเร็จด้วยเถิด สาธุ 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 นะคะ ก็ อ่า อันนี้เป็นไพ่เท้ามหาพรหมนะคะ แป๊บหนึ่ง พลอยดูการเชื่อมต่อแป๊บหนึ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะโอเค กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณพลอยจะทำนายดวงของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไง เรามารับชมพร้อมกัน เดี๋ยวพลอยขอ เรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ จัดระเบียบไพ่แป๊บหนึ่ง การดูในที่นี้ไม่มีการมั่วนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างไพ่จะเป็น ผู้ที่ให้คำตอบนะคะ พลอยขอ อ่าเลือกกองไพ่แทนชาวราศีมีนนะคะ ถือว่าเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อธิษฐานก่อนนะคะ ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานโดยภาพรวมของชาวราศี มีน โอ้โห ดีมากเลยนะคะ พลังงานดีมากนะคะ พลังงานของ ชาวราศีมีนในเดือนนี้นะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะ มีการทำบุญทำกุศลนะคะชีวิตช่วงนี้จะมีความสุขสงบร่มเย็นนะคะ ได้เจดีย์นี่คือแบบพลังงานไพ่ดีมากนะคะ พลังงานโดยรวมของชาวราศีมีนคือแบบดีมากนะคะ มีความสุข เปี่ยมไปด้วยบุญด้วยกุศลนะคะ พลังงานโดยรวมดีมาก สภาพปัจจุบันชาวราศีมีนเป็นไงบ้าง สภาพปัจจุบันนะคะ ก็คือ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นไพ่ของ ได้รับการดูแล โดยผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นได้รับการดูแลจากคุณพ่อ หรือคุณปู่คุณตา คุณ คุณปู่คุณตาคุณตาหรือว่า มีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายคอยสนับสนุนนะคะ ช่วงนี้คอยสนับสนุนคอย support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นสามีก็ได้นะคะ คือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ คอยดูแลสนับสนุนอยู่ในช่วงนี้นะคะ อันนี้คือสภาพปัจจุบัน การงานเป็นไงบ้าง การงานช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมี มีการขยาย ศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการขยายกิจการนะคะ หรือว่าจะเป็นขยายขยายขอบเขตการทำงานของตัวเองให้แบบ เออรับงานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีธุรกิจก็อาจจะแบบมีการขยายธุรกิจขยายแฟรนไชส์นะคะ เดือนนี้มีโอกาสมากๆ ถ้าใครต้องการจะขยายธุรกิจขยายแฟรนไชส์นะคะ ไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ ส่วนการเงินช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ อ่า ช่วงนี้ระวังจะเสียเงินกับ ช่วงนี้ระวังจะเสียเงินนะคะ อาจจะใช้เงินไปกับสิ่งที่แบบ สิ่งที่ คือไพ่มันขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการ การใส่ร้าย การถูกติเตียน หรือการเสียเงิน ดังนั้นช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของการเสียเงินเนาะ อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีคดีความ หรืออาจจะมี อาจจะมี อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วเราจะต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้เนาะ จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ดีต้องระมัดระวังนะคะ ชาวสีราศีมีนในเดือนนี้เนาะ ต่อมานะคะ เพื่อนฝูงหุ้นส่วนช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ เพื่อนฝูงหุ้นส่วนช่วงนี้นะคะ จะ คือช่วงเนี้ยเพื่อนเนี่ย จะช่วยเหลือเรานะคะ เพื่อนจะ support เรา ถ้า เป็น ถ้าเป็นเพื่อนก็อาจจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่สามารถช่วยเหลือ support เราได้นะคะ ต่อมานะคะ ความรัก ความรักของชาว ราศีมีนช่วงนี้จะเหนื่อยนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องเอาใจใส่คนรักหน่อยนะคะ เพราะว่า ไพ่มันออกมาแบบนี้เนาะ มีความเพียรพยายามสำหรับคนโสดก็อาจจะเพียรพยายามเพื่อที่จะจีบใครสักคนหรือว่าจะเอาชนะใจใครสักคน ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็อาจจะต้องแบบเพียรพยายามเพื่อที่จะให้แบบชีวิตคู่ไปรอด นะคะ จะต้องมีความเพียรพยายามเพื่อที่แบบจะรักษาชีวิตคู่ให้ไปรอดนะคะ คนที่เป็นแฟนกันคบกันอาจจะต้องแบบพยายามในการที่แบบเอาชนะใจอีกฝ่ายหนึ่งหน่อยนะคะ เพื่อความสัมพันธ์จะได้พัฒนานะคะ ต่อมาในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ โหบุตรบริวารช่วงนี้ คนที่จะมีลูกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะคะ อาจจะมีโอกาสได้มีสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดก็อาจจะมี คนที่เป็นโสดก็อาจจะอยากมีลูกเนาะก็อาจจะแบบว่าอาจจะได้เลี้ยงหลานหรือว่าอาจจะได้แบบว่า อ่ามีมีลูกน้องเข้ามาใหม่นะคะลูกน้องเข้ามาใหม่ที่จะมาช่วยแบบ อ่า support เราช่วยหนุนเรานะคะและใครที่มีลูกช่วงนี้ลูกจะเป็นลูกที่แบบแบบอภิชาตบุตรมากเลยนะคะก็คือ ใครตั้งใจจะมีลูกภายในเดือนนี้ชาวราศีมีนมีลุ้นนะคะมีลุ้น ต่อมานะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีมีน ช่วงนี้ ต้องระวังในเรื่องของ การเสียหายทุกข์ยากลำเค็ญนะคะ ต้องระวังอย่างเช่น อะไรในบ้านที่เสียอาจจะต้องเสียเงินในการซ่อมไม่ว่าจะเป็น ซ่อมบ้านเนาะ ซ่อมบ้านหรือว่า ซ่อมรถ ซ่อมบ้านซ่อมรถเนาะ นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ ต่อมานะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่าในเดือนนี้โอ้โห ไพ่ดีมากเลยดวงดีมากเลยสำหรับชาวราศีมีนนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ อะไรที่ตั้งใจไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีโชคลาภมีความสุขมีเงินไหลมามาเทมาสำหรับคนที่เป็นข้าราชการอาจจะมีการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะสำหรับคนที่เป็น ทำงานค้าขายอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะคนที่กำลังสร้างธุรกิจก็มี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ดีมากนะคะ ต่อมานะคะ ความคาดหวัง ในความคาดหวังในเดือนนี้ ในเดือนนี้สิ่งที่คาดหวังอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเนาะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพื่อที่ จะได้มาซึ่งประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาเนาะเป็นเรื่องของความยากลำบากนะคะช่วงนี้ก็ต้องอดทนเพื่อที่ จะให้ความคาดคาดหวังเนี่ยได้ประสบความสำเร็จไม่รู้คุณคาดหวังอะไรนะบางคนคาดหวังจะ บางคนคาดหวังในหวังในเรื่องของงานนะคะก็เหนื่อยหน่อยเนาะบางคนคาดหวังในเรื่องของความรักก็เหนื่อยหน่อยบางคนคาดหวังในเรื่องของบุตรบริวารก็เหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องอดทนเนาะ ต่อมา สรุปภาพรวมนะคะ สรุปภาพรวมของชาวราศีมีนในเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ สรุปภาพรวมในเดือนนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะต้อง อ่าทำบุญนะคะทำบุญให้กับผู้ยากไร้เนาะ ทำบุญให้กับผู้ยากไร้จริงๆภาพรวมดวงโดยรวมอ่ะส่วนใหญ่ดีนะคะช่วงนี้อาจจะต้องทำบุญให้กับผู้ยากไร้หน่อยเพื่อเป็นการเสริมดวงเรา นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะสุดท้ายนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหได้ไพ่ราชานะคะ ชาวราศีมีนดวงดีมากในเดือนนี้เนาะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า อ่าช่วงนี้คุณอาจจะมีงานใหญ่งานสำคัญที่อ่าเจ้านายได้มอบหมายนะคะผู้ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายนะคะมีโอกาสทำสำเร็จแล้วก็เกิดเกียรติยศกับคุณแล้วก็วงตระกูลนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นดวงแรนดอมโดยภาพรวมของชาวราศีมีนนะคะถ้าท่านใดสนใจอยากจะรับคำทำนายดวงแบบแม่นยำตัวต่อตัวนะคะก็สามารถ ติดต่อมาได้ในช่องทางช่องแชทของคุณพลอยนะคะ ในช่องแชท พลอยปภัสร์ มณีเกล็ดแก้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้พลอยก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีหลับสบายนะคะ Good night ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย